สิจับเพิ่นมาทีหลัง
ยอมแล้ว
เอาอย่าไปเฮ็ดเด้มันอันตรายเด้น่ะ
ยอมแล้วยอมแล้ว หัวใจคอยชิบายเลยนี่
มันถึกตาแตกเลยนะฮะเนาะ
โอ้
ถึกใส่ใส่ออกเลยนะฮะ
อย่าอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
บึ้ม
เป็นตาย้านเด้
โลด
เฮ็ดไปจัง
เฮาขอเงินซะเศษพลังให้เฮา
เอาให้ใบกล้วยแบบบ่เอาเนาะอยากได้ใบ
ใบตองกล้วยอ่อนนะคือว่าแม่อย่ามาสีใบตองกล้วย
บ่อยากได้สีใบตองกล้วยอีกบัด
อยากได้สีแดง
สีถ้าว่าสีแดงนี่มันยังก็มักบ่
มาก
โอ้
นึงเทื่อใบ500กีบเด้อเสียเนาะ
หมายร้อยกี่ได้สีแดง
ใบห้าร้อยกีบบ่มีสีแดงเลย
เอา
สีหยังค่ะ
มีแต่พริกกังก้อย
อ้าว
พอไปได้อยากได้
เป็นตาย้านแท้
อันนี้บ่เศษมันนะ
อืม
เออบ่มแล้วตำจัง
ใช้แต่ก็นั่งบังตู้คำไผตู้
ตึง
อันนั้นอันกี่พวกนะคู่โคกบ่นำกกเสานะ
ขอรถนี่เออนั่งอยู่ไว้อยู่วางประเภทนี่
จังกะซีต่ำเลยเนาะ
ดีท่อแท้เจ้านี่บุญหลายเนาะ
เอาตู้คำไผเอาของดีมาแล้วปลุกปัก
ดีทุกคนถือมา
หนึ่ง
รักษาเบิดเลย
ผมฟองหมดเลย
คุมเบอร์สาม
ข้อยจึงบอกข้อยจึงบอกแล้วไปรบอยู่ชายแดนกัมพูชา
สอง
โอ้
บ่
โหรถป้อ
สาม
นับหยังอะนะ
สี่
อ๋อกินน้
ห้า
น่ากินน้ำก็กืดนับมา
หก
บ่ได้มันเป็นคาถาได้
เจ็ด
ำเป็นคาถาของเรา
อันนั้นนะ จะทากลืนน้ำบ่
เมื่อบ่ได้ได้มื้อนี้นะบอกฮะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก
เตรียมเครื่องของชีวิตขึ้นเครื่องบินไปแล้วบ่แล้วนะ
ๆครับ
จดชื่อบาดนี่เฮงเล็กบาดนี่
จดชื่อ ใครสิถามชื่อแต่ละคน
ซื้อนะได้
อืม
ในใช้ชื่อในใดถามไผ
กินยากินกาวลงเงิน
อืมให้เฮ็ดไปเรื่อยๆเอื้อยใบให้บาดนะเนาะโอ้เพิ่นได้มีมาทำสิต้มบาดนะไอ้เทิด
ถามเราอยู่เราอยากได้อยู่บ่มี
อยากได้บ่มี
ถามเอื้อยใบนี่แหล้ว
ถามอยู่
ถามยังอีกคอยนะ
อยากได้อยู่บ่มี
เซิร์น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 ขึ้นมาขึ้นมา
ไปมาให้ไอ้เทิด
กับเอื้อยใบอ่า
ทำให้ผัวบ่ได้ยอมนะฮะเจ้า
อ่า
เด็กแค่บอก
เจ้าต้องเว้าให้บ่ชอง
ให้บ่จองแล้ว
เออคำว่าว่าให้ผู้เดียวนะบ่บ่ยอมเนาะ
สอง
คอยบ่ได้เอาบ่ได้ขอเงินคอยบ่ได้ขอไม่คอยขอเงิน
อ่า
เอายาก
มึงว่าเจ้า
เปิดก็ให้ผัวเจ้า
เราเห็นหมากระเบิดใช้คอยกินนี่หัวใจไว้
เจ้าเจียวไปชื่อยังเงินน่ะ
ที่เกิดเคียงปีนนะเฮ็ดกินนี่เว้าดี
คอยสิไปซื้อโทรศัพท์
บึ้ม
อ๋อเราเผาระเบิด
รถ
ใจขึ้นมานี่ดีเท่าถือของดีมากคำบ่ถือของดีมาน่ะใส่ดุ
กินนี่ ความเอาของดีมากเลยเช็ด
เอาเอื้อยใบกับไอ้เทิดต้มกิน
เผายังไงน่ะ
เอาเผาให้น้ำใส่ถุงแก้วแล้วก็เผา
กันอยากปัตเตอร์เบาลิซื้อของไทยมานี่
โย
ใส่ใส่
ต่ำต่ำมันนี่คู่โค
รถ
ถ้ามัน
บรถ
ต้มยำกุ้งอ้าว
ก็เต็ม บ่บดถิ่มลงไปเลย แต่กึบ
หัวใจ
แล้วใส่
เนาะ
จะวาย
ไว้อีกคอยได้เลย
ควันกลุ่มเบิดบ่ที่นี่วะ
ระเบิด
ยัง
จะเป็นไง
เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ขวดแก้วละอัดละจูด
เอาน้ำยาให้ค่อยนะเถิด
ลุงคอยว่าบ่จัก
เก็ดกับ
ยาให้
หยัง
แก้วเออใครเนี่ยแต่บ่ได้นั่งนะฮันเนาะ
ค่อยได้ โอ้โห
อ่า
โอ้
ฉันแม่นใส่ลัง
ว่าเป็นตาย้านบ่เฮ้ย วางเสาไว้ก่อนข่อยก็ได้
โอ้ยชาวนะคู่โคบบ่ขี้ปวกวะ
เออ
เอาไอ้กินน้ำกันนี่
กินยัง
กินหมากลำไยในตะเวน
เออ
จังเฮาสิรวมกันได้หมากลำไยในตะเวนเด้อ
อ่า
กินนะแม่พูละนายก็กิน
สาวใบ
คอยบ่เบื่อสิเจ้าตายดอก
ซื้อมีมาให้ลวกแล้วด่ากันไปได้ที่นี่
เป็นงัวเป็นกล้วยย้อนติ
สร้างด่าข่อยได้ถ้าไปก็ข่อยก็ย่านคือกันเลยซื้อมีมาให้ลวกแล้วเพิ่นด่า
เงินคนละแสนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดทานครบแล้ว
เจ็ดแฉก
เจ็ดแสน
ท่านท่านเทิดบ่พุ่นน่ะ
ทานเทิดและนี่เด้ทานบอสนี่เด้
ท่านไหล
ทานยัง
ตาหนวดเนาะ
ทานนวด
ท่านหนวด
อ่า
อันนี้เด้
นี่เด้
ท่านข้าเจ้าวลิ
ทานข้าวเจ้าวะลินี่เด้
ท่านหนวดหลาย
ทานนวดลายนี่เด้พอนางแฝดอ่า
เออเฮือนคือเถียงคือแปลนแท้บ่นี่อนามัยบ่
จื้อเนาะ โอ้พากัน
โดย
เป็นเหนียวครับ
อนามัยเที่ยงเป็นตาอยู่เด้เด้นี่
น่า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 
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าปบได้หยุด
ค่อยไปทายเบา
ลงไปปุ๊บ
เออเป็นไดบ่เทิดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อเช้านี่
นกว่าน้องแพะ
หนึ่ง
ทางเราใช้การ
เออ
หืม
ทางเราใช้นะ
สอง
ตัวจริง
สาม
เดี๋ยวมาพี่นะกาพูดอีกอยู่
นับยังอะน่ะ
สี
แต่ดูจิตมาแล้วอืม
่
ตัวจริงมาตัวจริงนะ
ห้า
อืม มาเลย
หืม
นับฮอดร้อยอยู่บ่เจ้าน่ะ
เราบ่ได้เห็นนะ
นับแล้วมึงดู
ถ่ายแล้วก็เอามา
หาก็ได้ห้า
บ่ได้ ได้แต่หามา
คุมเขต
อืม
มาอีกเฮ้ย
ไอ้เทิดนะคุมเขตนี้ตู้สิงนะคุมเขตนั่นเดี๋ยวนี้เนาะ
มาอีก
บอก
อืม
ไปก็มันเป็นชายลับ
อย่างนั้น
อืม
แม่น
มาอีกอย่างนะมาเมิดสาม
เขตไปเขตนั้น
แต่ว่าชาวบ้านนี่คุ้มข้ามเขต
อืม
มาเมิด
เขตไปเขตลาวได้
แบ่งให้ได้ยังไปทุกที่บ่
ไปด้วย
แม่น
อ้าวนายเฮ้ย
อืม นายเอาไอ้ผู้นี้นะ
สายสืบเด้
ชาสูพอดีชาสือ
หนึ่ง สอง สาม
นับหยังอะนะ
มื้อนี้เพิ่นเข้าบ้านแล้วบ่มื้อนี้
เข้ามาแล้วได้
เข้าเลย
ได้หมักลำไยข้าวสารอาหารแห้งกล้วยซุปเปื้อนะ
นี่ล่ะนายไปใส่ก็ต้องมีคนเอาให้
ทื่นอย่างเดียว
หมอเทิดอยู่ยังบ่ได้เข้าบ่เทิดเนาะเมียไปหามานั่นแหละเลาะไปแนวบ้านเนาะ
อืม
คนเอาให้แซวๆโอ้เรามักแต่งตัวเด้อ
เราแทคิ้วกับเท่านึง
คอยสิไปซื้อน้ำมันมะกอกอีก
ชื่อเป็นหยังน้ำมันมะกอก
คอยสิไปนวด
นวดผมบ่
นวดยังอะนะ
ผมคอยให้มันขึ้นแล้วมาให้มันเฮ็ดบึกซึกแบบคอยมักแบบผมแบบขึ้นแบบดีๆ และคอยบ่มักแบบผมสั้นอีก
อื เราก็มักเกี่ยงมักไกวมักงามอยู่ได้พี่น้องเลยมักจบมักงามอยู่เนาะ
แม่น
มักมีผมแต่งเพศอ่านี่พี่น้องเครื่องสำอางของเราเราไล่แบบเงินเราก็ไปซื้อเครื่องสำอาง
คอยไม่ได้ซื้อมาสูบดอกแต่อยากเห็นบะสิให้ลงไปเฮ็ดคือเมื่อกี้นี้วะ
บ่ดอก
สิจับผมมาทีหลัง
ยอมแล้ว
เอาอย่าไปเฮ็ดเด้มันอันตรายเด้น่ะ
ยอมแล้วยอมแล้ว หัวใจคอยชิบายเลยนี่
มันถึกตาแตกเลยนะฮะเนาะ
โอ้
ถึกใส่ใส่ออกเลยนะฮะ
อย่าอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
บึ้ม
เป็นตาย้านเด้
โลด
เฮ็ดไปจัง
เฮาขอเงินซะเศษฝรั่งให้เฮา
เอาให้ใบกล้วยบ่บ่เอาเนาะอยากได้ใบ
ใบตองกล้วยอ่อนนะคือว่าแม่อย่ามาสีใบตองกล้วย
บ่อยากได้สีใบตองกล้วยอีกบัด
อยากได้สีแดง
สีถ้าว่าสีแดงนี่มันยังก็มักบ่
มาก
โอ้
นั่งเทื่อใบ500กีบเด้อเสียเนาะ
หมายร้อยกีบได้สีแดง
ใบห้าร้อยกีบบ่มีสีแดงเลย
เอา
สีหยังค่ะ
มีแต่พริกกังก้อยเฮ้อพอไปได้อยากได้
อ้าว เป็นตาย้านแท้
อันนี้บ่เศษมันนะ
อืม
เออบ่มแล้วตำจังกะซีเออ
ใช้แต่คอยนั่งบังตู้คำไผตู้
ตึง
อันนั้นอันกี่พวกนะคู่โคกบ่นำกกเสานะ
คอยรถอยู่นี่เออนั่งอยู่ไว้อยู่วางบ่เพจนี่
จังกะซีต่ำเลยนะ
ดีท่อไทเจ้านี่บุญหลายเนาะ
เอาตู้คำไผเอาของดีมาแล้วปลุกปัก
ดีแต่คอยถือมา
หนึ่ง
รักษาเบิดเลย
คุ้มครองหมดเลย
คุมเบอร์สาม
ข้อยจึงบอกข้อยจึงบอกแล้วไปรบอยู่ชายแดนกัมพูชา
สอง
โอ้
บ่
โหรถป้อ
สาม
นับหยังอะนะ
สี่
อ๋อกินน้ำ
ห้า
น่ากินน้ำก็คือนับมา
หก
บ่ได้มันเป็นคาถาได้
เจ็ด
เป็นคาถาของเรา
อันนั้นนะ จะทากืนน้ำบ่
เมื่อบ่ได้ได้มื้อนี้เราบอกฮะเมื่อบ่ได้เราขังไว้มื้อนี้
เจ็ดเทื่อ อ๋อ
เมื่อแต่โตวิญญาณขังไว้แล้วเรา
ได้โลชั่นโลชั่นบ่เดี๋ยวนี้
มีเบิด
ใช่เบิด
ยาท่านได้สูบก็มี
แต่พอไอ้เทิดนั่นแหละ
มีหอดคมใต้นี่
โคไม่เทิดเด้โคไม่งอดเด้
โกนการงอดได้น่ะ
โคมโคมไม่งอดอีกว่าเราใช่
บ่ธรรมดาดิ
แล้วบ่ฮู้ซ้ำ
หรือธรรมดา
หัวละหัวละตอนมันออกใหม่หัวละเป็นพันห้า
ไก่แล้วคุ้มข้ามเขตอะไร
แม่นนั่นแหละ
โคมันเข้าข้ามมันงอก
คุ้มขามเขตเนาะ
อืม
ตู้สิงว่ามาคุ้มขามเขตบ่
กูตู้ชิงน่ะคุ้มเขตนั้นไอ้เทิดน่ะคุ้มเขตนี้
เออ
คุ้มคนละเขตนะเดี๋ยวนี้บ่จักกันได้คนละเขต
เอ๊ะ
นี่บักควาย
อืม
ไปหาตู้ชิงว่า
ไอ้ยะ
แม่น
โดนอีกแล้ว
อ่าขึ้นมาเรา
อืม
ได้งัวได้กล้วย
ไหนงัวได้ควายล่ะ เปลี่ยนชื่อให้แล้ว
มีแต่มาด่ากันเนาะ
ชื่อมีมาให้ด่าคือนี่
ชื่อมีมาให้มาด่าบัดนี้ฮะ
บริดา
เอาไว้เปลี่ยนชื่อให้บ่น้องเอ้ย
โอ้ย
วิธีแต่สิหัวแล้ว
บ่ได้ว่าแต่หัวได้เนาะบ่แม่นแต่ว่าสบายอย่างเดียวอีที่กะลาน้ำอีกบัดตักแน่มันหนักแฮงดีเลยมื้อนี้น่ะตาขึ้นมานี่
หัว
มีเงินบ่
สารพัดพิษเดี๋ยวเนาะว่ากันไปเนาะ
แม่น
อืม
โจมตีแบบ
บ่แม่นเล่าผีเข้าบ่
ทุกอย่าง
บ่ฮู้อะ
ก็ข้าข่อยก็ข้าข่อยเข้ามานี่
แม่นบ่สบาย
ว่ามื้อนี้ได้หนักแฮงกว่าหมู่
บ่
อืม
มาเมื่อนั้นแบบชึ่งเว้าบ่ตาสงสารเด้มามื้อนะ
เมื่อวานนี่เงินบ่วัดให้เจ้าไปซื้อหยัง
แต่ละมื้อบ่คือเก่าเลย
บักเถิด
มามื้อนี้มีมีแต่ลุมด่าอย่างเดียว
ฮะ
อีแม่
สารพัดพิษวะ
ไอ้คุ้ยซอยแน่
น่ะ
อืมชื่อหรือว่าเงินบ่บอสเอาให้วานนี่
เรียบร้อย
เบิดแล้วบ่
เจ้าชื่อจะปู้หั่นน่ะมา
ได้
แชมพูเอ้ยแชมพูกับห้อยหมากัดเบิ่งแน่นั่นน่ะจักมาทางใด
ได้เหิงเลยเนาะ
ได้ได้จังอัน 50วันนี่
อืมแต่หึงนะ
เพิ่นบ่ตอบ
ข้อยถามแล้วเราว่าบ่ได้ซื้อมันบ่มีผู้ขาย
เออแม่นบ่ตอนเถอะ
นี่เด้อคอยอยากได้เด้อ
แม่นน่ะสามสามเจ็ดแปดโย
เจ็ดแปด
อืม
บอกเลขแล้ว
บอกเลขแล้วเอาให้
เลขหนึ่ง
FC เบิ่งแน่นังเถอะ FC ถือกันเพิ่นเอาเงินมาให้ได้
อันนี้มันยังอันนี้นะ
วันที่สิบหกนี่เนาะ
บาโคด
ลายเสือ
วันที่16บ่มื้อนี้น่ะ
บ่บัดฮอดวันที่สิบหกเทื่อเขาเพิ่นจับไว้ซื้อเด้
เนาะ
อืม
เขียนให้โลดเขียนกระคักโลดคำเจ้าจากไรเงิน
หนักกว่าเก่า
ไปเขียนตัวนำบ่ได้บ่บ่เบิ่งเงินเป็นตื้อเลยค่ะเขามาหาเจ้านี่เนาะชื่อเลขก็เลยบ่ถือ
วานนี้
มื่อนั้นบอกว่าบอกได้หอยแล้วมันออกออกได้หานบ่
บ่ว่าดอก
อืม
บัดไปอีกบ่บอส
ข้อยบ่ได้ซื้อเด้
ชูช้องเหรอบัดออกมาชูชาม
เบิ่งเนาะสีหน้าแต่ละคน
กำลังตึงเครียดบ่
บ่เทิดเรากับคล้ายกว่าเก่าตอนเมียเราบ่นั่นตะกี้
น้าฮอดบ่มากบ่เทิดเราใครอยู่บ่เทิด
คล้ายอยู่มื้อนี้
เราอุกใจแล้วปวดหัวเราอะ
แล้วลูกมาบอกให้เมียเราเมื่ออยู่นำอาเบยหลายเทื่อแล้ว
เออแม่นบ่บ่เทิดบอกเมียเมื่ออยู่นำอาเบยบ่เป็นได้เจ้าสิบ่เหงาบ่อยู่ผู้เดียวฮะ
มือวานนี่พากันหมุนไปยังประชาเนี่ย
เออบ่ได้ไป
ไปบ่
เอามอนให้คอยนะเฮ้ย
บอก
ให้กูอยู่กับวันดีกว่า
ไปหายังประชาขอถามแล้วว่าเราว่าเราไปหาลูกแล้ว
แม่เอาไปหาลูกคมลูกเรา
ชาวใบ
แม่พ่อเราอยู่หั่นบ่บ่เราอยู่
เราอย่าพูดขึ้นมาโต้เพลงโต้ขาเราเว้ากิน
บ่ข่อยย้านนะข่อยข่อยต้องอยากพบวานนี่
ถามมึงก็บ่เทิดเด้ พายของผม
อย่าไปเฮ็ดได้บ่ะ
มาขังยี่ของเอามาช่องของวานนี่
เฮ็ดไปทุกที่ตัวเรนได้บ่
เอาไปพากันไปเฮ็ดได้ข่อยวะ
ลุงเงินเรามานี่
เฮ้ยเยอะเลยเหรอ
เราจะย่างชัดไปเถียงคุณได้เราบ่เข้ามาเลย
แล้วมาเดือนหนึ่งแล้วบ้างนี่
มา
มาแล้วกลายว่าเทื่อแหละเราบ่เข้ามา
ดังบึ้มรอบให้กล้ามา
อืม
ทางนี้ก็จนห้องขับไว้แถวนี้เจริญ
อืมเสีย
ลุงเงินก็เป็นลุงน้องคอยเศร้า
เอ้าผู้ก็เป็นลูกน้องมันไปเว้าให้
เอ้า
ผู้เจ้าไหนอันนั้นนะไปชื่อว่าลูกน้อง
ใน ผู้ไปเชิญลูกน้อง
ก็ก็ลูกน้องคือกันไหนสิเจ้าเป็นลุงเงินนี่
ให้เต็กบัดนี้
อันนี้บ่ลูกน้องนะ
นี่ลุงเงินนี่
โคมเยืองให้หุ่งเนี่ยนะ
ไม่งอด
ไม่งอดได้ใช้ออกไปเดี๋ยวรูเละๆเลย
ไม่งอน
ไม่งอดอยู่ในหัวสิเจ้านะสิตอดสิเจ้าจังเลยนี่
อ่อนมันว่าอยู่
อยู่ในหัวไปนะ
เว้าดิตาเว้าลาวราชดา
หมดสุกคน
ให้พอแผดเว้า
เนาะให้ประแปดเจ้า
แล้วไพ่เป็นคนผลิตอันนี้ออกมา
ไอ้เทิด
บโคมนี่
เด้
บักเทิดจะได้มันงอนตอดบักเทิดบักเทิดตายเลยอ้าว
เลยออกไปเลย
บ่ได้ผลิต
โคมมันก็เช็คไปเอามาให้เฮ็ดโคม
โคมเลยนะพ่อแม่กูให้จะเถอะ
อืมก็คือโคมบักเล็ก
บ่แม่นโคมบักเล็กอ่ะบักเล็กอยู่ไสเลยให้มันไปทวงแม่คันว่าโคมบักเล็กนี่ เอานะแม่
จังหน่อยเขาให้ได้ไปเอาของเขามาเนาะ
แล้วกูเอาอยู่ใส่
อ่ะ
เราเฮงอันนั่นอยู่แล้วนะ
แล้วเห็นให้ก็เยื่องหุงแน่ แล้วเขาว่าว่า อันนี้นะเขา มันมีแสงอยู่นี่นะสีแดงมันบอกเวลาเขาเยืองแล้วเขาว่าเป็นปอบพอคอยยิงคอยจะมากระทุนคอยลีกบ่เว้าพอคอยบ่เคยเห็น เขาเราว่าคอยเป็นปอบ เรายิงคอยจะมากระทุนคอยลีกอยู่ในก้นไม้
พันรอดพันรอดพันรอดกล้าว่าออกไปบัดนี้
โอเคถอยออกบ้าน
อันนี้มีมีแสงสีแดงนี่ถ้าเอาสี
ไม่งอดตอด
เอาย่านปล่อยไม่งอดใช่
ออกมา และอันนี้นะมันมีแสงสีเขียว
เนาะพ่อแพะ
แล้วก็สีฟ้า แล้วมันมีสามสี นี่นะแสงนี่นะหากมันบ่หุงเลยนี่ แล้วเฮ็ดสิได้จังมันสิหุงนี่เฮ็ดให้มันหุงไหมขอยสิเยื่องกลางคืนนี่
มื้อใดเจ้าสิเมื่อน้ำน้องอาเบยนะ
ขอยไปได้ยังเมื่อแล้ว อีแม่มาคุ้ยเฮ็ดให้โคมเฮาหุง
อย่าถามแต่อย่าได้เปลี่ยนชื่อ
อย่า ไปเปลี่ยนชื่ออะไรคนน่ะได้อย่าเข้าอย่าไอ้นั่นได้ใครแต่บ่นั้นไม่เทิดพุ่นเราบ่ได้เปลี่ยนชื่อให้
เปลี่ยนชื่อไปถามนะเอ้า ข่อยบ่ถามได้ข่อยยันเราเปลี่ยนชื่อให้ หลายเทื่อเลย
อยากเข้ากลางเว้นแล้วบ่นี่ต้มมี่กินไหมยังบ่
อยากได้แต่เงินได้บันนี้เด้อมาเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาให้ได้แต่ใบคุ้ยบ่อยู่ใบคุ้ยบ่บ่เอา
เจ็ด ผู้ละแสนกีบนะไม่ได้อยากได้ลายนะ เพื่อสิปล่อยดวงสกิดวิญญาณ ให้เกิดมาเป็นคนคือกัน
อืม
เอาไป
ใบคุ้ยก็ปล่อยกว่าเฮ้ยเนาะสิไปเป็นครั้ง
ใบควายก็ปล่อยหมด
เก่งเลย
อืมใบคุ้ยก็เอาอยู่ว่าคำไผเอ้ยแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วบัด
กันแนมหลายใบบ่เลือกใบเดียว
ใบคุ้ยน่ะเอาลายใบบ่ใบเดียวบ่เอาบ่
ใบควายนะ
แม่น
เอาสิบโต้ควายนะเอาอะไร
สิบโต มันมีจักโต
ได้อยู่ใบหนึ่งกับชิปโต
อืมกระใบหนึ่งสิบโต๊ะใบพันกีบ
เดี๋ยว
มีควายและใบพันบาทต้องมีใบหนึ่งเด้อคอยสิไปเสียนี่อยู่ที่น้ำอ้อย
เฮ็ดหยังกับเจเหลื่อมอะนะสิเขียนบ่
อืมเจเดือมอ๋อไว้เห็นยังคือบุทิมมันน่ะเขียนชื่อเจ้าอยู่เขียนชื่อเท่าเทิดอยู่อ่ะเขียนเป็นบ่เท่าเทิดนี่มีตัวอย่างแน่ <coughs> เท่าเทิดเด้อเขียนดูอ่ะเขียนเขียนชี้เบิ่งนี่เท่าเทิดเด้อเออแก้มหูปต้นไม้
มีฮอตมิกบ่
มีฮอนมิก
สมุดบัญชีเราได้อันนั้น
เออ
เฮ็ดไปเลยเนาะ
นักการเมืองนี่นี่ตัวยาว
เราจะไปว่าจะจังเราได้เปลี่ยนชื่อให้อีก
อืม
ไอ้ยะ
อยู่ซื่อๆเจ้าจะมีปากมีเสียงกับเรา
มีชื่อเขียงเทิงนี้
อยู่ซื่อเก็บเบิ่งเทิงนี่
ว่าเนาะ
มันละทื่นมาจะพบมันอย่างนี้
เนาะว่าเถิด
เทิดหัวเดี๋ยวนี้
ไอ้เถิดหัวพ่อบ่เหงาบ่ไอ้เถิด
เจ้าหน่อยไปถ่ายลุงเงินนี่
เออบ่เหงาจ้ะเนาะไอ้เถิดเนาะ
ไปชวนลุงตู้กำไพไปชองเทื่อยังบ่ไปอยู่
เดี๋ยวอยู่น้ำกันก่อนได้
เออ ใครแน่ใครแน่ว่าเถิดวะเมียมาแล้วบ่เหงา
เนาะพ่อเพชร
ไปแล้วมันจบนี่เนาะตู้กำไพ
เป็นได้บ่เถิด มีความสุขดีกว่า
แม่น
เอาไปพูดนะเฮาเฮาย่านเฮาเปลี่ยนชื่อเฮาด้วยเพราะ
อยู่ผู้เดียวบ่ เป็นได
ปวดหัวแล้วแกมันจะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ของ
เฮาจนบ่จักคำบ่
ปวด
เขา
มานักแฮงอันนี้มื้อนี้นักแฮงกว่าแต่ละมื้อ
หัวบ่เมียมานี่ เออ
มันบอกกูพังเนาะ
แต่ก็สิดูแลอีกอยู่บ่
โดน เปลี่ยนชื่อตลอดตั้งแต่มา
ก็เบิ่งอยู่เนาะเพราะว่ายังอยู่นำบ่เทิดเด้ดูแลอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแย่งกันนี่แหละเราว่าปวดหัว
ตูนระเบิดระเบิดใส่กันนี่เนาะ โอ้โห แตกจากลงแถวนี้ว่าเฮาบ่ได้จักได้ว่ากำแก้วตะกี้
ทำใจแล้วบ่เทิดเอ้ยเจ้าก็บ่ซาเรา
แม่นบ่ฮู้ได้แต่ถ้ามันบึ้มพี่เขาจะโอบ
ว่าระเบิด ว่าระเบิดได้เลย
อ่าว่าระเบิดดีเด้อเฮาคิดว่าคนทางอื่นเพิ่นได้แท้ๆแม่นเพิ่นลงไปจุ่มพลังอยู่หั่น
ว่าเขมรยิงมาบ่
คันว่าอยู่ใกล้ชายแดนนี่คอยว่า
อ่าคิดว่าอยู่
ทหารเขมรยิง
มันมันควันบาดนี่เนาะเนาะควันเนาะเราก็เฮ็ดเป็นเนาะเราก็เนาะ
M17 มาใส่ บุ้มคนกุ๊บแถวนี่
ควันกว่าฮอดบางน้ำบ่
ความดันมันแห้งกว่าบางน้ำเด้
มันหยัง
ระวังเลื่อยนั่นตกผ้าหัวจะได้
เออ
เอาเลย
แล้วก็เป็นห่วงอยู่ได้บ่บอดยันเดือยตกผ่าหัว
พาเพื่องแท้ได้เนาะ
ว้าย
มันหลุดได้เลยตะปูอยู่ดีๆ มันก็หลุดเป็นได้
อืม
เทียงนี่อยู่ดีๆนี่มันหลุดเป็นได้มันกวบเฮาตายหมดได้นี่
อืม
เดี๋ยวเว้าแนวใดเป็นตาย้านแท้
อะไรได้เฮาไม่ได้เว้าหยอกได้เฮาป้องกันหมดสุคน
เนาะ
เออ
เออดีแล้วเจ้าป้องกันกินนี่นะ
แล้วอยู่ๆน้ำใบมะกอกนะมันเสียวลบทับสิเจ้าระทึกใบซื่อๆมันก็ตายนั่น
นั่นน่ะ
หันหน้าความหมาย
ไอ้เทิดแล้วหา
นอกพ่อน้องแพทย์
แม่นแม่นแม่น
แม่งนักหนาเนาะ
แล้วบักเธอจะนอนก็นอนจะได้ก็ตายอีกนะ
เนาะเนาะอ่า
งาน
แล้วเราได้นอนอยู่บ่คืนนี่
นอน
เราจัดหนักบ่จ๊ะ
จัดหนักจัดเต็ม
จัดไปคืน
ฮะ
คืนไปคืนเลย
ยิ้มก็ได้ครับว่าเพิ่นจัดผู้เมียมักยิ้มแล้วนะ
งาน เฮ้ย
ไผมัก
สิไปใช้อะไรนะ
ถามดูไผมักจัดกว่ากันพ่อแพทย์เปิดเมียนะ
อ๋อตัววางระเบิด
อีกขวดใหญ่ขวดน้อยแล้ว วางระเบิดเดี๋ยวเติมโลด
บ๊ายบาย
หืม
แต่ข้ามาหาไอ้เทิดนี่มีคืนบ่ได้จัดอยู่บ่นี่
บ่มี
จัดทุกคืน
มีที่พวกเจ้าเลยจัดให้นะ
จัดแบบไหน
พ่อแพทย์และจัดกันแบบนี้
ทาครีมหน้าบ่ช่วยก็ทาบาดนี่ช่วยหน้าก่อนละว่าจังทาจังสิ่งก็ปกออกไปก่อน เออ
จังหน่อยคอยช่วยมาแรง
อืม
เจ้าช่วยให้แทนแน่
จากมือแล้วเจ้าวันอันนี้นะแบบว่า
มียากล่อมประสาทเนาะให้มันกินเนาะ
ออกไป
แล้วรับบ่
นะให้มันแบบว่าให้มันอยู่ในสุดโลกของมันเองหั้นนะแบบว่า
ยากล่อมประสาทบ่
เออให้มันกินได้ให้มันเมา
นอนบ่
มันเคลิ้มไปผู้เดียวมันน่ะ แล้วมันสิใช้แนวคิดไปผู้เดียวมันดอกมัน
แล้วก็รับแหล้วเนาะ
อืม
บ่ธรรมดาเนาะไอ้เทิดกับไอ้ใบนี่
ออกไปทุกที่
บ่ธรรมดาฮักแพงกันดีนะ
เป็นคนศีลธรรมได้พวกนี่
เป็นคนยังอ่ะเป็นคนตีนถ้ำหรือว่าสินถ้ำ
ศีลธรรม
มันสิตั้งสติได้ไปจักแล้วเฮาอ่ะนะ
อืมโอ้หน้าขาวแท้ปะนี่
การแม่นกินยาเนาะ
อ่า
นะครับเวิ้นเวิ้นบันนี่ปานบ้าผู้ชายทำน้อย
มี มีครีมทาหน้าอีก แป้งก็รับอีก ครบเครื่องสำอางครีมทาผิวครบ
แม่งก็รับ ครบ
อาบ
อันนี้มันบ่เป็นอันนี้นะ
มันเป็นอะไร
มันเว้าไปเรื่อยๆ
แม่นบ่
อ้อจนบ่รู้เรื่องเนาะ
อืมจนบ่รู้เรื่องเลยเนี่ยบ่จักใครเป็นใครเล้ย
เนี่ยคือมีเม็ดโกนนี่นะ โอ อันตรายด้วยนะ
น่าจะทาแป้งนะบาดนี้
นี่แหละคนแต่งหน้า
คนมักสวยมักงาม
เออ
ทาครีมอีกบาดนี่ทาครีมชนิดหนึ่งแล้ว
ทากันแดดได้ทีนี่
แม่นบ่
ห้องลองพื้นบ่ดูว่ากันแดดเมื่อกี้นี่
จัก
ห้องพืช
ห้องพื้น
เนาะ
เป็นเบิดเนาะ
นักจักเบิดเนาะ
ใครอยู่บ่
ทาครีมรองพื้นก่อนแล้วก็ทาครีมนี่บาด
บ่ใช่16ชาวศูนย์ห้องพื้นเนาะ
เกี่ยวกึ้มเลยเนาะ
สิบหกแปดแปดมาวานบาดนะ
ขอเงินแน่อ้ายซื้อมาซื้อน้ำมันมากอก
เอามาให้หยังอะน่ะ
คอยมาทาผมคอยนี่แหละ
ซื้อและเป็นนัววานนี่ว่าจะไปซื้อเป็นนัวนะ
ยัง คอยสิซื้อดอก แต่รถจักรนะพวกลัดหัวเหล็กนะอยากช่วยเรือนะมาไวๆเด้อมืออื่นเด้อกรุณามาคนมาให้โลด
อ้าว
เป็นแถวโลด
อ่า
ว่าเนาะ
คือหมดคนดินนี่
เป็นแถวกันเลยแล้วเนาะ
เป็นเดือนแล้วเป็นแถว
แล้วคอยก็สิช่วยเรือคนบ้านดงพุงหมดทุกคน
กิน
เออแม่นบอก
กินข้าวกับหยังมานี่นะ
บ่แม่นว่าคอยสิบ่ช่วยเรือถ้าสิเจ้ารัฐช่วยเรือคอยเลยสิช่วยเรือพวกเจ้าต่อ
กินแล้วเข่านะ
แล้วบ่เว้านำอีก
อย่าอย่าอย่าว่าบ่เว้านำ
อย่าเว้านะพอน้องแพทย์อย่าเว้านะ
เนาะพี่น้องเอ้ย
คอยสิไปซื้อนี่เด้ออ้ายคันมีเงินคอยสิไปซื้อแปรงสีฟันนำแต่พันคอยกระดำนำ
เว้าบ่รู้เรื่องเลย
บ่รู้เรื่องเลยบอกว่าเถอะกลางคืนได้จ้ะ
เพิ่นก็บ่รู้เรื่องนะ
เว้านี่นี่แหละ
อืม
เจ้าจัดแล้วบ่บ่ฮู้เรื่องก็ได้
เอาถ้ายิ้มได้ผมเมียกันว่าพื้นจัดบ่ได้นะต้องใช้ถึกใจนะ
แบบว่าผู้ผัวก็ฮู้ว่าเมียบ่ฮู้เรื่องอยู่แต่ว่า ต้องจัดบ่ฮู้เรื่องก็จัดนะเดี๋ยวนี้
หัวเลย
คันว่าสั้นมันคันว่าไปหลายเพลงหลายเนาะ
แม่น
มีแต่จัดรถเนาะคันว่าจัดแล้วแค่นี้เงียบรถ
จัด จัดให้จนเว่าหู้เรื่องเองนะ ไอ้เทิดไอ้เทิดเอาแล้ว
ว่าที่ดอกเจ้าก็ดีเจ้าหน่อยจิว่า
หัวบอก หัวพอเอาแบบ
เออ
เจ้าหน่อยจิว่าอันอ้ายอันเขาเจ้ามาดีอีกแล้ว <laughs> มาเว้านะ
แล้วเนี่ยบอกคำไพ่มานำมื้อนี่
ฮะ
โอ้ยขอถือของดีว่านำบ่ต้องห่วงบ่ย่านทำระเบิดภูมโนเวลานี่
เอ้ยเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นเราแต่งหน้าแล้วเอาแป้งทับอีก
แต่งหน้าสิไปใช้บัดนี้น่ะ
ไป แต่งหน้าวันนี้ขาวเปิ้นเวิ้นบาดนี้เอ้า
สิไปใช้แต่งหน้าเลย
ไปทางไหนล่ะบัดนี้ฮะ
สิเมื่อบ้าน
เออ
สิย่างเข้าบ้านบ่
เลย
เอาไปยังเลย
ขอเงินนับสิเจ้าแล้วได้เจ็ดแสนแล้วสิเข้าไปซื้อเสื้อน้อยยังวะ
เอาถามลีกันเวลาจัดกันนี่ถ้าเจ้าบ่ย่านท้องบ่
คอยสิไปซื้ออย่าคุมน้ำ
ชื่อยาคุ้มไปยัง
เออ.